Dr.Mike หมอใหม่ หมอสมอง สามวิธีชะลอไตวายผู้ป่วยเบาหวาน หลายคนเป็นเบาหวานใช่ไหมครับ และมีญาติหลายคนอาจจะเป็นเบาหวานด้วย เบาหวานเนี่ยเป็นโรคโรคหนึ่งที่อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ แล้วก็มีหลายคนในครอบครัวเดียวกันเป็นเบาหวาน ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นลูก รุ่นหลาน รุ่นเหลน ก็เป็นเบาหวานสืบทอดกันมา และสิ่งหนึ่งครับที่เราจะต้องคุมเบาหวานให้ดี นั่นเพื่อวัตถุประสงค์คือป้องกันภาวะแทรกซ้อนครับ ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญของเบาหวานเนี่ยมีหลายอันเลยแหละ แต่ที่สำคัญคือเบาหวานขึ้นจอประสาทตาทำให้ตาบอดได้ เบาหวานลงไตครับทำให้ไตวายได้ เบาหวานลงปลายประสาทครับทำให้มีอาการชามือ ชาเท้า และถึงขั้นพิการแขนขาได้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เวลา ทุกคนเนี่ยมาตรวจที่โรงพยาบาล และก็เวลาเจาะเลือดแล้วก็มักจะโดนคุณหมอบ่นเรื่อยๆว่า คุณลุงครับ คุณป้าครับทำไมเบาหวานขึ้นอยู่เรื่อยๆ และพอสืบไปสืบมาก็พบว่าไม่ยอมทานยาเบาหวานครับ หรือไม่ยอมฉีดยาเบาหวาน เพราะกลัวว่ากินยาเยอะๆแล้วไตจะวาย แท้จริงแล้วที่เรารักษากันมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อป้องกันไตวายครับ ไม่ใช่กินยาแล้วไตวาย ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าจะทำอย่างไรมีวิธีใดบ้างที่ชะลอไตวายผู้ป่วยเบาหวานครับ วิธีที่หนึ่งครับ คุณจะต้องคุมเบาหวานให้ดี โดยที่การคุมเบาหวานให้ดีนั้น เราดูที่ค่าน้ำตาลที่เจาะตอนที่มาตรวจครับ ค่าน้ำตาลต้องไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบ อีกอันหนึ่งที่จะดูคือเขาเรียกว่าค่าน้ำตาลสะสมครับ หรือว่าฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี ค่าตัวนี้ต้องไม่เกินเจ็ด ถ้าเกิดว่าค่าทั้งสองอย่างรวมกันแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นั่นแปลว่าคุณคุมเบาหวานได้ดี และโอกาสเป็นไตวายจากเบาหวานนั้นจะน้อยลงครับ วิธีที่สองครับ ต้องระวังยาคลายเส้นครับ ยาคลายเส้นหรือว่าหลายคนเรียกว่าเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด เอ็นเซด ก็คือว่าเป็นยาที่เป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยที่เป็นเบาหวานก็มักจะสูงวัยครับ พอสูงวัยก็มักจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดเอว ปวดแข้ง ปวดขา แล้วก็ต้องไปหาซื้อยาคลายเส้นกิน ยาคลายเส้นนี่แหละครับ ต้องเป็นยาคลายเส้นกลุ่ม เอ็นเซด นะ ซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยมันจะขับผ่านไตครับ พอขับผ่านไตแปลว่าไตเราจะทำงานหนักขึ้น และจะทำให้เกิดภาวะไตวายฉับพลันได้ หรือบางคนเนี่ยกลายเป็นไตวายเรื้อรังได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าใครเป็นเบาหวานและมีอาการปวดเมื่อย สิ่งที่ใช้ได้นั่นคือการบีบนวดครับ แล้วก็ยาพารา ส่วนยาคลายเส้นนั้นถ้าเราจะใช้นะครับ ควรปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อสามครับ ต้องระวังสมุนไพรครับ สมุนไพรทุกประเภทที่เอามาต้ม เอามาทำเป็นเม็ดๆ เป็นแคปซูล เป็นยาหม้อยาลูกกลอนกลิ่นนั่นแหละครับ ต้องระวังว่ามีสารบางตัวทำให้ไตวายได้ สมุนไพรเนี่ยในสมัยก่อนเราก็ใช้กันมาเนิ่นนานใช่ไหมครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะมีภาวะไตที่เสื่อมระดับหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเราบังเอิญไปใช้สมุนไพรร่วมด้วยกับการรักษาเบาหวาน หรือกับการรักษาอื่นๆแล้วนั้นเนี่ยก็จะทำให้ไตยิ่งเสื่อมมากขึ้น และจะกลายเป็นไตวายเรื้อรังในอนาคตได้ ดังนั้นสมุนไพรถึงแม้มีข้อดีหลายข้อ แต่ถ้าเราเป็นเบาหวานแล้ว ถ้าจะใช้อะไรควรปรึกษาคุณหมออย่างใกล้ชิดนะครับ โดยสรุปนะครับ การชะลอไตวายในผู้ป่วยเบาหวานนั้นยังมีอีกหลายวิธีครับ ไม่ใช่มีเพียงสามวิธีที่แนะนำมาเท่านั้น การควบคุมอาหาร ควบคุมปัจจัยเสี่ยง และการจะรับประทานอะไรนั้น ควรปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิด ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการชะลอไตเสื่อมได้ และการรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง เพื่อควบคุมเบาหวานให้ดี การฉีดยาเบาหวานตามที่คุณหมอสั่ง ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยชะลอไตเสื่อมได้ และหลายคนเข้าใจผิดว่าการรักษาเบาหวานนั้น การกินยาการฉีดยายิ่งทำให้ไตเสื่อมนั้นไม่เป็นความจริงครับ ถ้าเราเป็นเบาหวานอยู่แล้ว ควรจะรักษาให้ดี ด้วยวิธีที่คุณหมอจัดให้ ไม่ได้แปลว่าการกินยาเยอะนั้นจะทำให้ไตวายมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Dr.Mike ด้วยนะครับ